เก็บจานแป๊บนะครับ แป๊บนะ โอ้ยพุโต พุโตฝากเล่นกล้องไปก่อนได้ไหม นี่ เขาบอกว่าก่อนเล่นฟิตเนสให้กินกล้วยหนึ่งลูกจะทำให้เรามีพลังงานในการเล่นแบบเยอะมาก เป็นพลังงานแบบทันทีทันใด พลังงานแบบรวดเร็วเอ้ยเอาส้อมมา I promise you nobody like you. มีแฟนคลับให้แก้วมา น่ารักสุดๆ ผมชอบกินกีวีสีทองมากเลยนะ พอดีว่าอาโกชอบซื้อให้อากงกินแล้วเพิ่งเคยกินตอน ไปที่บ้าน มันจะเละๆกว่านี้ เปรี้ยว ผอมลงเยอะมากเหมือนกันครับทุกคน ตอนนี้ก็คือ กลับมาน้ำหนัก เท่ากับเมื่อ 5 ปีที่แล้ว <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถกลับมาน้ำหนักเท่านั้นได้อีกแล้ว มาหรือยังนะ เฮ้ยมาแล้วนะมาแบบเบาๆแต่ก็ยังไม่เยอะมากครับ รับรองว่ามันจะไม่เป็นเหมือนตอน Teaser X Morning แน่นอนนะครับ ไม่โอเคสุดๆอย่าใช้คำว่าลูกหมู2ตัวได้ไหมรู้สึกผิดจังเลย ไม่เอานะลูกหมูไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทำไมอะครับ ทำไมถึงไม่มีโอกาสเจอ ต้องมีโอกาสได้เจอกันสิ กรุบกริบเหรอไม่รู้ว่าจะกรุบกริบดีไหมแต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบ เห่อการ เล่นมากๆประมาณนึง ไม่ค่อยมีคำว่าพอดีซะด้วย ตอนเล่นก็เล่นแบบ สุดตัวไปเลย ชอบพี่คริสตั้งแต่ปี60เลย ตอนนี้ปี67แล้ว7ปีแล้ว ขอบคุณนะครับ แล้วตอนนี้รู้สึก ว่า ชอบการแบบตื่นมาแล้วปวดกล้ามเนื้อปวดตัวแบบโอ๊ยปวดไหล่จังเลยรู้สึกดีจัง โอ้ปวดนมจังอะไรเงี้ยปวดหลังจัง รู้สึกโอเคดูเหมือนเป็นคนสุขภาพดี <laughs> พูดทำไม มีกล้วยช้ำด้วย หนูอยู่ไกลอยู่โคราชแต่โคราชเนี่ยจริงๆคลิปไปบ่อยมากเลยนะครับ ช่วงหนึ่งอะ ไปงานโคราชบ่อยมากไม่เคยมาเจอเลยเหรอ Hi from Philippines Mabuhay ขอบคุณ ของขวัญด้วยนะครับ ฮูโตผลไม้ยังจะเอาเลยเหรอลูกหนูไม่กินหรอกแบบเนี้ย <coughs> เจอกันงานแรกคือประมูลตุ๊กตา ประมูลตุ๊กตาอันไหนวะ มันต้องนานมากแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมครับ รีวิวการเลี้ยงสฟิงค์หน่อย สฟิงค์เหมือนเลี้ยงง่ายนะครับ แต่ไม่ง่ายเลย สฟิงค์เป็นแมวฉลาดเพราะฉะนั้นมันจะเรื่องมากยิ่งฉลาดยิ่งเรื่องมากนะครับ นั่นหมายความว่า ไม่เอาปูโตมางับอะไรอ่ะ มันงับสติกเกอร์ ผิวพลูโตดูแลเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเพราะว่าเหมือนผิวหนังคนที่เป็นภูมิแพ้ แพ้ง่ายมาก ถ้าสภาพแวดล้อมที่อยู่ไม่สะอาดปุ๊บเนี่ย ผื่นขึ้นเลย ผื่นขึ้นแบบน่ากลัวมากเลยด้วยครับเคยเห็น มาแล้วแต่ไม่ใช่แมวเรานะเพราะว่าคิดไม่เคยทำให้พลูโตผื่นขึ้นเลยยกเว้นตอนที่ตัวเองทาครีมกันแดด แล้วก็ลืมว่าตัวเองทาครีมแล้วก็เอาหน้าไปถู แล้วมันก็กัดผิวน้องจนน้องแบบผิวลอกอะไรเงี้ยครับเคยอันนี้จากฝีมือของเราเอง แต่ว่าโดยปกติคือถ้าจะเลี้ยงพลูโตในบ้านก็เหมือนมีเลี้ยงเด็กเบบีที่บ้านเลยครับ ต้องทำความสะอาดบ่อยๆอย่าให้มีฝุ่นเยอะอย่าให้สกปรก สามารถวัดได้จาก ผิวหนังพลูโตติดกลิ่นง่ายมาก ถ้าบ้านเราเหม็นผิวพลูโตก็จะเป็นกลิ่นเหม็นกลิ่นนั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราแบบสะอาดอะไรเงี้ย น้องก็จะมีกลิ่นเหงื่อเป็นของตัวเองที่หอมมากๆที่คิดเสพติดมากๆคิดรู้สึกว่าคิดจะไม่ให้กลิ่นเนี้ยมันหายไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าดมปุ๊บ กลิ่นเหมือนทรายแมว กลิ่นเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าที่เลี้ยงอยู่ ไม่สะอาดนะครับ ใช่ ต้องดูแลสุขภาพ ให้ดีมากๆคิดแต่ไม่รู้บางวันคิดกลัวพลูโตเหงาเวลาคิดออกไปข้างนอกคิดก็เลยจับพลูโตไปอยู่ในห้องแมวไปรวมกับน้องๆมัฟฟินไข่ดาวไข่หวานอะไรเงี้ย สิ่งที่ได้ตามมาก็คือพลูโตเป็นปัสสาวะอักเสบเลยเพราะว่าน้องพลูโตไม่เข้าห้องน้ำคนอื่นนะ พอเป็นห้องน้ำของ แมวตัวอื่นอะไรเงี้ยไม่เข้านะครับ มันไปคุยตะกุยตะกุยตะกุยคุยคุยแล้วก็ หายไปใช่ ไม่เข้าสักทีก็กลายเป็นอั้นฉี่ มีแอคป่วนด้วย พี่สิงโตอร่อยไหมคะ แหมทำอย่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นใคร และพิมพ์บ่อยด้วยนะไม่เห็นแล้วก็ enter พิมพ์อยู่นั่นน่ะ สนุกไหมถามจริง อยากให้ลองเลี้ยงสฟิงค์นะครับผมว่าจะติดใจมากเลย เป็นแมวที่ feel หมามาก คือจะเดินตามตลอดอะไรเงี้ย อิ่มแล้วนอนได้ ต้องไปทำงานครับ จริงๆกลายเป็นว่ามัฟฟินเป็นแมวที่เลี้ยงง่ายที่สุดไม่สร้างปัญหาอ๋อพลูโตมีอีกอย่างหนึ่งฮะทำลายข้าวของ อยากพาขึ้นไปดูผ้าม่านข้างบนมาก แล้วก็ผ้าม่านข้างบนเนี่ยคิดจะทำเป็นแบบว่า ตะแกรง กันยุงอ่ะ ไม่ให้ยุงเข้าอ่ะตะแกรงนั้นไม่สามารถกันยุงได้อีกแล้วนะฮะเพราะว่าตะแกรงโบเท่านี้ รูโบเท่านี้เลย ตลกมาก ก็เลยกลายเป็น มัฟฟินอ่ะไม่สร้างปัญหาเลย ห้องน้ำก็คือสะอาดมากของแมวมัฟฟินคือ energy เขาน้อยอะครับเขาจะไม่ตะกุยคือพลูโตตะกุยเหมือนหมาตะกุยทีนึงทรายกระจายเต็มพื้นไปหมดต้องมากวาดอะไรเงี้ยครับ ห้องแมวมีในนั้น3ตัวห้องน้ำสะอาดเนียนไปหมด ใช่ มัฟฟินเป็นแมวที่ไม่ทำลายข้าวของ เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ วันนี้เป็นภูมิแพ้นิดนึงครับน้ำมูกไหล ใช่ เชียงใหญ่เฟสขึ้นวันไหน มันมีวันที่1กับวันที่2ใช่ไหม คิดยังไม่รู้เลยว่าเขาคิดเล่นวันไหนเดี๋ยวต้องไปถาม วันเกิดน้องนุ่นนิวเหรอครับฝาก Happy Birthday ด้วยได้ไหมครับขอให้น้องปังๆมีความสุขมากๆขอให้ เป็น ขวัญใจมหาชนแบบนี้ต่อๆไปทุกๆปีเลยนะครับ พี่คิดรู้จักน้องเบลโลล่าได้ยังไง น้องเบลโลล่าก็เป็นแชมป์ของรายการ The Golden Song ซีซั่น5ไงเป็นลูกสาวที่น่ารักมากน้องมาให้กำลังใจที่คอนเสิร์ตด้วย น่ารักบอกว่าเป็นเด็กน่ารักเจอกันทีไรก็แบบยิ้มมากอดทุกทีอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดูครับ ใช่ อยากเห็นพี่คิดทำผมสีส้มเหรอ ทำปุ๊บ โดนเรียกเลยนะฮะ โดนเรียกเลยทันทีนะฮะ <laughs> เข้าห้องมืดเลยนะ ไม่เอาไม่กล้าแล้ว ทำแค่อันเนี้ยก็น่าจะพอแล้วนะครับ สีเทาไม่ไหวแล้วอะครับทุกคนคิดว่าคิดจะปล่อยการ กัดสีฟอกสีไปสักพักหนึ่งเพราะว่าพอทำปุ๊บเนี่ยผมจะเสียไปเป็นปีเลยนะครับไม่ใช่แค่เดือนนะเป็นปีเลยที่ผมจะแบบ ผมเหมือนไม้กวาดอะ เป็นปีเลย เอาแค่ให้มันแบบไม่เป็นสีดำเพราะว่าเวลาสีดำหน้าโทรม สีนี้ก็โอเคนะ ใช่ เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ต เรามาลุ้นปีหน้ากันไหม ว่าถ้าปีหน้ามินิอัลบั้มไม่ใช่มินิหรอกก็อัลบั้มนั่นแหละ ถ้ามันออกมาก็ อาจจะมีโซโล่อีกก็ได้นะครับไม่มั่นใจ ตาบวมเหรอตาก็ปกติดีนะนอนเยอะด้วย อยากดูคอนเสิร์ตไลเซอร์ อยากดูคอนเสิร์ตคิดณนนท์ก่อนตอนเนี้ยเอาจริง พรุ่งนี้พี่ขิงได้ไปไหมคะ ไปถามพี่ขิงดีไหมฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ พิกัดสีปากสีสวยมากพิกัดอันนี้เขาเรียกว่าฟิลเตอร์ของ TikTok นะครับ ทุกๆคนสามารถมีสีปากแบบนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่เข้า TikTok แล้วกดฟิลเตอร์นะครับ มันจะมีคำว่าแต่งสวยอยู่นะครับแต่งเลยนะฮะ เชียงใหญ่เฟสมี guest ไหม มีแต่เพื่อนไปดู นะฮะ อาจจะไม่ได้มี guest มาขึ้นด้วย ครับ เมื่อกี้มีคนบอกให้รีวิวเจมินายหน่อย เป็นเด็กที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ energy เยอะมากๆแต่ว่าเพิ่งไปเจอโฟร์มาเหมือนกันก็ energy ไม่แพ้กันนะเอาจริงๆแล้วอะตอนแรกนึกว่าโฟร์จะแบบ จะนิ่งๆคล้ายๆพี่สิงห์อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือเปล่าไม่คล้ายแล้ว เจอร่างแบบ เนี่ยเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวจะมี แคมเปญออกมา ที่แบบ ของเป๊ปซี่ของน้องอะเป๊ปซี่ต้องเรียกแบบนี้ใช่ก็จะมีพวกเราไปเป็นแขกด้วยครับ ก็ไปรอดูอันนั้นอะโอเค เข้าใจแล้ว วันเกิดจัดไหมคะ จริงๆก็อยากจัดมากๆเลยครับแต่ว่าปีนี้ขอดูก่อนว่ารักษาตัวหายทันไหม ใช่ ถ้าเกิดว่าหายทัน ก็จะ จัด หายไม่ทันก็เอาไว้ก่อนนะ อือฮึ ต้องรักษาตัวประมาณ2 เดือนนะครับ พรุ่งนี้พี่ขิงไปได้อะไรวะงง เห็นพิมพ์มาหลายครั้งแล้ว พรุ่งนี้ อ๋อพี่ซิง สิงโต้ไปอะไรคะคืออะไรอะงง Big Mountain พี่คิดขึ้นไหม ตอนนี้ยังไม่มีเช็คมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าได้ขึ้นเชียงใหญ่เฟสแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ใช่ เลี้ยงอาหารเด็กแทนได้นะ ได้ครับขอดูสภาพหน้าก่อนนะครับทุกคน ถ้าแบบมันยังบวมอยู่หรืออะไรแบบเนี้ยก็อาจจะยังไม่กล้าไปเจอใครเท่าไหร่ ใช่ ครับ อือฮึอือฮึอือฮึ รอน้องคิดที่พุ่งใต้เฟซ ขอให้มีนะขอให้ได้ไปด้วย แว่นสวยมันคือแว่นธรรมดาเลยนะทุกคน แบบว่า ทั่วไปเลย ไม่มีลวดลาย texture ใดๆ คือมินิมอลมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กี่โมงกันเนี่ย โอเคอีก10 นาที คอนนูนิวจริงๆตอนแรกล็อกคิวไว้แล้วแต่ว่าเหมือนมี งานต่างประเทศติดต่อเข้ามาพอดีด้วยครับ ก็เลยขอดูก่อนนะว่า ต้องไปหรือเปล่า ถ้าเขา confirm จริงๆก็อาจจะต้องขอไปทำงานก่อนนะครับ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวแสดงความยินดีกับน้องผ่าน contact แล้วกันครับ ร้องเพลงก่อนปิดไลฟ์ด้วยนะคะแม่ request กันเลยนะฮะ รักษาสุขภาพด้วยได้เลยครับ จริงๆเขาก็บอกว่ามันเป็น minor case มากๆคือเป็นเคสเล็กๆสบายๆไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าแค่กลัวครับไม่เคย ไม่เคยเลยฮะ ใช่ เพื่อนหนูขอกีวีได้ไหมคะ อ่ะให้เลย ให้เลย ก็ไม่ได้กินเลยเนาะไม่กินสักที อือหือวันนี้มันเปรี้ยวจังวะ ฮะ เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว ไม่ไหวแล้วคายกว่าทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ ตื่นเลย ตอนนี้น้องคิด ตอนนี้น้องอะไรวะมีแมวส้มกี่ตัว ไม่มีแมวส้มด้วยนะ กินเปรี้ยวไม่ค่อยไหวครับ มันจืดมันจืด กองแฟนเก่าก็น่าจะเลื่อนการเปิดกล้องไปเพราะว่า ต้องไปรักษาตัวก่อนนะฮะ ใช่ น่าจะมีการเลื่อนออกไปอีกเป็นเพราะเราเอง ครับ รีวิวอาร์ตทอยหน่อย ตอนนี้มี Inside Out แบบแน่นเครื่องมาก อ่านแต่ไม่ต่อฟังแล้วครับของแจมรัชตะ เพราะดีครับ กำลังจะกลายเป็นศิลปินแล้วยินดีกับเพื่อนด้วยนะครับ ฟังแล้ว จริงๆคือแจมกับคริสอายุเท่ากันนะฮะ แต่ด้วยความที่แบบว่าให้เกียรติกันมากๆนะครับก็เลยต่างคนต่างเรียกพี่คริสกับพี่แจม <laughs> ครับ ดีจังเลย เป็นโพรงจมูกคดครับ ด้านซ้ายเนี่ย ต้องผ่า อือหืออือหือ อือหืออือหือ มีแผนจะงอกลูกไหมมีครับมีใครอยากได้ไหมสมมติว่ามีลูกออกมาแบบ ดกมากๆอย่างเงี้ยยังไงคิดก็ต้องให้ใครสักคนหนึ่งนะฮะ มีใครอยากได้แมวไปเลี้ยงไหมฮะเพราะว่ากะว่าจะเก็บไว้แค่สีละตัว ของฝั่งไข่ดาวตัวหนึ่ง กินเก่งมากเลย ตัดใจได้ครับเพราะว่าจะยังไม่รีบรักมันอะนึกออกปะ เราจะเลือกก่อนพอเลือกปุ๊บเราจะรักมันแค่นั้น ส่วนที่เหลือต้องตัดใจไปนะครับเพราะว่าเลี้ยงมากกว่านี้ไม่น่าไหวนะครับถ้าเลี้ยงหมดเลยเนี่ยเกิน10แน่ๆเลยนะครับ เยอะเกินนะครับแล้วรู้สึกว่าพอมันเยอะเกินอ่ะเราไม่ทั่วถึงด้วย ใช่จะมีแค่พลูโตมัฟฟินที่แบบ คือสามารถบอกให้ทำอะไรได้เลยอ่ะ มันเชื่องกับเรามากๆเพราะว่า เราใส่ใจมันมากๆอะไรเงี้ย แต่ รู้สึกเศร้าน้อยลงนะครับตามเวลา ปากคิดทำไมล่ะฮะปากอย่างกระเต่าทะเล ปากไม่เห็นจะสวยเลยนะครับ ปากอย่างกระเต่าทะเลแล้วก็สีปากไม่ต้องห่วงฮะฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์แน่นอนนะครับ อวยพรวันเกิดให้หน่อย Happy Birthday นะครับมีความสุขมากนะ เปิดคาเฟ่แมวก็จะห่วงอีกอ่ะ ไม่กล้าเปิดเลย น่าจะปลายกันยาครับผ่าตัด อือฮึ สู้ๆนะครับหลังจากพักเที่ยงไปแล้วก็ทุกคนต้องกลับไปทำงานตอนบ่ายก็ ขอให้ทำได้อย่าง ไม่ง่วงนอนอย่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะฮะ ถ้าเกิดง่วงก็ กาแฟนะครับ ไปหากาแฟกินเลยนะครับ จะบ่ายพอดีก็แสดงว่าทุกๆคนก็เตรียม จะต้องไปทำงานแล้วเนี่ยเราไปพร้อมกันเพราะว่าคิดต้องถึงตึกบ่ายสองพอดี ทุกๆคนก็ต้องกลับไปทำงานตอนบ่ายโมงพอดีเนี่ย เราก็เตรียมตัวแยกย้ายพร้อมกัน ง่วงแน่นอน <laughs> ฮ่าฮ่า สู้ๆนะฮะ ครับ พาไปเจอ ไอ้เจ้าน้องเหมียวก่อนไปดีกว่า อึบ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  บ่นบ่นดูบ่น มีบ่นด้วย มาเฟน ไข่ดาวทำไมบ่นนะลูก อืม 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 อืมขี้บ่นนะเราอะ มาเฟน ทายก่อนเร็ว ไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้อ้วน อืมอืมอืมขี้ตามาอีกแล้วต้องเช็ด ไปไหนอะไปไหน อืม โอ้ย เฮ้ย ไงครับป้าเฟ้น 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 อืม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  อืม อืมขี้อ้อนสุดๆไอ้เจ้านี่ขี้อ้อนสุดๆเจ้านี่ขี้อ้อนสุดๆ ไข่ดาวไปไหนแล้วเนี่ย ไข่ดาว อ๋ออยู่นี่ แทนแทนนั่นแน่ แทนแทน แทนแทนไม่ค่อยกินข้าวเลยนะหนู หืม ไม่ค่อยกินข้าวเลยนะครับ ขาวจั๊วะ ไปก่อนนะครับทุกคนโอ้ยเมาขนละ ไข่ดาวผอมมากครับทุกคนผอมแบบผอมเลย ไอ้เจ้าเนี่ยแย่งข้าวน้องกินจนอ้วนเลยเนี่ยอ้วนสุดๆ หงาย หงาย ไปก่อนนะครับทุกคนตั้งใจทำงานนะครับ บ๊ายบายครับ